เวลาเราชี้อะ เดี๋ยวนะดูก่อนนะ
และหลงไหล ในเธอมองและยิ้ม
ของประจำทั่วไป ใช้ทำไงวะ
เธอนั้นต้องมีฉันอยู่
ฮัลโหล เป็นว่าพี่ เอาปฏิบัติการ ไอ
ในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาด้วยความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆ
ตึง พี่เอกลงไปห้องล่างไหมหรือว่า
ในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาด้วยความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆ
แล้วกูไม่เคยดูไง
มันคือความรักใช่ไหมแต่แบบว่าบอกไม่ได้แต่มันก็รู้สึกดีบางทีก็ห่วงบางทีก็เศร้าบางทีก็เหงาภาพเธอเคยมาป่วนทำไงละทีนี้ฮะแต่มันก็ดี
มุมซ้ายก็น่าจะเป็น
ไม่เข้าใจ ไม่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ เคยรักคนจนไปไหนไม่
ไม่แน่แบบยังไม่รู้แบบว่ามันต้องทำอะไรบ้างจริงๆจังๆนะจนเนี่ยต้องมานั่งแบบเปิดดูวิธีเล่นกันเองนะครับ นี่ก็จะพยายาม กดแค่ครั้งเดียวนะพอนะคะเพราะมันอยู่ได้สามสิบนาที อย่า พี่อย่ากดข้ามนะคะอย่าสารแหน่กดเกินนะคะพี่
เราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหน
เดี๋ยวพอเวลเราอัพแล้ว แล้วเราไปรู้ได้ไงว่าของเขาใหญ่อะฮะพี่จอย
แม้ว่าเราจะโดนสับเช้าบ้านคนอยู่ที่ไกลถ้าว่างคงจะได้ไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา
ถ้าเดินเปลี่ยน job ยัง ลอง hunter ดีกว่าน่าจะง่ายกว่าปะ
ขอกระซิบว่า
อืม
ไม่รู้ต้องโตท่ามกลาง
ไหมอยากจะพูดอะไรในใจมากมายพูดกับเธอ คนนี้แก้มที่ดูกลมๆนั้นหน้ามาเรียงกันแบบนี้ยิ่งเธอเป็น
จากน้ำลายของใครต่อใคร เพียงแค่เธอบอกมา
จุดแวบนี่ไงจุดแวบ อ่ะรู้ละ ซอมบี้นี่เอง เฮ้ยซอมบี้ตีแรงนะพี่
ฉันคิดว่ามันคงพูดอะไรในใจมากมายพูดกับเธอ คนนี้แก้มที่ดูกลมๆนั้นหน้ามาเรียงกันแบบนี้ยิ่งเธอเป็นอย่างนี้เธอยิ่งน่ารักแค่แป๊บเดียวแต่ก็ยังทำให้ใจฉันหวั่นไหว
เปิบ
เริ่มจากการที่เธอมองตา ยังไม่น่าใช่
มันต้องกดซื้อบัตรเข้าไปอะ
หรืออาจเป็นตอนที่เธอยิ้มมา จนน่า
ลืมดูเลย อยู่ในนี้แหละแต่ไม่ไม่เห็นช่างมัน หรือว่าได้หัววัวแต่หัววัวใส่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เข้าใจปะแล้วมันเวลามันกดดูของในเป้อะแล้วดาบมันจะสับเองอะเข้าใจปะแล้วมันจะไปยัดร้านไปอะ
คุณน่ารักไปแค่คน ที่ไรก็หวั่นไหวทุกที
ต่อให้ใครจะร้อนยังไงแต่ว่าฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้น เมื่อเธอคือหวานเย็นเดือบร้อนแค่ว่าฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้
อาชีพเนี่ย เปลืองตังค์อยู่นะเนี่ย
น เมื่อเธอคือหวานเย็นเดือบร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมี
เปลี่ยนไปเล่นไนท์ดีไหมเนี่ย
คนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้โหเธอเธอ
หรืออะไรสักอย่าง แมนซี่เคยเห็นแล้ว
สีไป ทอดยาวเหลือเกิน หัวใจ เอ้ยเอ้ย รถขึ้นไปบนทางจน ฉันก้าวเดินขึ้นไป
อาชีพพ่อค้าฟาร์มยากที่เขาบอก
บนขบวน และหาที่นั่งดีๆเพื่อจะไม่ค้น
อ๋ออาชีพจนพ่อค้าฟาร์ม
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางคอยอยู่ข้างๆกัน ไป ที่ไหนมีเธอก็คงมีฉัน เธอไม่
ว่าอยากลองยิงไกลบ้าง
ใจ ชีวิต
เคยเล่นแอดปะ
เธอคงจะสดใส แค่มีเธอ
แอดมันอัพเลยวะ
คิดกัน
หนูว่าอันนี้น่ารักกว่านะเนี่ยอันเนี้ย เฮ้ยทำไมหนูมีแว่นตาด้วยหรอ อย่างเป็นทางการ ขอบคุณมากครับพี่
ก็เพิ่งเข้าใจ กับคำว่าลา
ฉันคนเดียวได้ไหม
ยังไม่มีโอ้ยตีให้หน่อยครับพี่ชายเออ
ก็กลัวว่าเธอคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine กลัวว่าเธอ
เฮ้ยทำไมของหนูมันไม่ ถ้าไปได้ให้อะไรครับ พี่พี่ ถ้าได้แค่นั้นผมไม่ไปแล้วครับ มีอะไรแบบ challenge ไหม challenge ผมไหม เดี๋ยววันที่สองเราก้นรับอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆ
เลยนะจะพูดชัดๆให้อีกครั้งหนึ่ง ว่า
ใจ รถขึ้นไปบนทางจนใครบาง
ขอตีเอาไม้กันนะ
เขาขึ้นและเดิน
อย่าเป็นภาระค่ะ
แต่เธอทำให้ต้องผิดหวัง ตอนที่เธอบอกฉัน ว่ามันคงไม่มีวันที่เรานั้นได้คู่กัน
หนู login แป๊บนึงนะ ตัวละคร หรือว่าไปเล่น hunter ดีวะพี่
หยุดตัวเองทำไม
จะง่ายกว่าปะ
มันคงพูดยากเกินไป โอ้โหเธอเธอ
วันนี้ไม่พร้อมแล้วไป
ปึ๊บ โอเค
คนมันรักหาได้ไหมใจมันรัก
อืม
ไม่ไหวมาใจได้ไหมคนดี ทุกคนมันรอเธอมาตั้งนานใช่ไหมอยากจะพูดอะไรในใจมากมายพูดกับเธอ คนมีแก้มที่ดูกลมๆนั้นน่ามาเรียนกันแบบนี้
ฟ้าต้องเสียใจเลยไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปแต่ที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอ และฉันคือคนโชคดีที่อ่านความหมายขอบฟ้า นั้นกลายเป็นสี เทาๆจะปลดปล่อยความเหงา ให้ใจ เราแน่ใจ
บอกเลยนะ
ความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิด
อืม
ถูกแล้วไง ถ้าเราได้
นะจุ๊บหมะ อ๋อ
เก็บความรู้สึกไว้สักวันก็คงได้บอก รักเธอ
ตาเขามั้ง มันเด้งมาเองใช่ไหม อืมอืม ไม่ได้วะเนี่ย พี่พี่เคนอยู่ไหม
คือวันเย็นดับร้อนข้างในหัว
เฮ้ยพี่เก่งมา
ฉันมีน่ารักเสียจนตัว
วันก็คงได้บอกรักเธอ คงไม่นานคงจะมีเวลาดีดีๆส่ง
นั้นเป็นยังไง จากน้ำลายของใครต่อใคร แปลกแต่จริงที่เธอจะทิ้ง
ม่วงแถวบ้านดิ้งเสื้อสวยเหลืองแดง <laughs> บ้านโน้นม่วงจังหวัดสารคามอยู่ไหม อำเภอกันทละ ใช่ไหมดูตัวพี่จีน่ารักมีมีไอ้นี่เต็มเลย เท่อะ
แต่เหมือนตามอย่างนางสาวไทย แต่เธอนั้นให้ความรักอบอุ่นมากมาย
ยังอยู่ที่เดิมกันนี่แหละพี่
มีความหมาย
น่า
แค่คุณยิ้มมาสบตา
ไอเราก็กดรับมาโดยที่ไม่ดูด้วยดิ <coughs> เซิร์ฟนี้เขามีไอของแจก login วันนะเพื่อนๆนะ สัตว์เลี้ยงผู้อื่นไหวน้ำนี่ไหม
เจอกี่ครั้งที่เราได้ใกล้กันเธอกับฉันเหมือนมีแรงฉุดไว้
ถามพี่โฟนดีเนี่ยเขาแปลออก
คำลาคล้ายว่ามันจะเป็นวันสุดท้าย
เนี่ยพร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม พนันเลยไม่เขินแล้ว
ใช่ค่ะ
ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว
มีริตเทิลเฮม
ไม่รู้ว่าเธอฉันคิดไปเกินกว่านี้
ป่าบอลบอกต้องการแลกเปลี่ยนขอบคุณครับ
ตอนนั้น But I wanna make
โห ขอบคุณครับ ให้อะไรมาไม่รู้ มันตั้งเอาวิงออกตรงไหนอะ
ที่ไหนมีเธอก็คงมีฉัน
ไม่ไม่ไม่ แต่มันใช้ใช่ หนูต้องไปเก็บในคลังเนี่ยเลย เออเจ๋งดีว่ะ
จะรักอยากจะรู้จักเธอดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหาย
แซวเล่นแซวเล่น
ฉันก็รักถ้าเธอรั้นฉันจะมาเธอไว้ด้วยใจ ไม่เข้าใจ มีรอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคนจนไปไหนไม่
ออยเนี่ย มันไม่เด้งขึ้นใช่ไหม stream หนูอะ หรือยังไง ไหนบอกน้องทีซีทำไมมันไม่ขึ้น เช็คได้ยศใหญ่ยศใหญ่เช็คได้ วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยนะทุกคนนะ ฟีดเงียบจัดฟีดเงียบจัด
ความรู้สึกไว้สักวันก็คง
ใช่เหรอ รู้สึกเหมือนไม่ใช่บิ๊กเลย
รักเธอ และคง และคิดถึงเธอในตอนเช้าเธอได้รับมันใช่ไหมอยากจะพูดอะไรในใจมากมายพูดกับเธอ คนมีแก้มที่ดูคง
บันทึกพิเศษโอเค บุญมาใครอ่ะใครแท็กกันมาเต็มเลยขอบคุณครับ เราคิดเพื่อพวกท่านเสมอคืออะไรครับเนี่ย อ๋อ เอา จานโฟนมีไลน์วะ ใครเขาก็มีเนาะพร้อมเพย์แก เวลเท่าไหร่ละ เฮ้ยสวรักษ์มันมาแล้วเดี๋ยวไปตามมัน สวรักษ์ สวรักษ์ กาแรมอ่ะฟาร์ม เฮ้ยเฮ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ได้ไหมใจมันรักได้ไหม ยอมฉันยอมแพ้
สวัสดีครับน้องพี สวัสดีน้องพีน่ารักครับ
ว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ อยากสารภาพ
ตีพร้อมกันก็แรงอยู่เหมือนกันนะ เลือดสาดเหมือนกันนะ โดนคอมโบ
ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวหัวใจ ไม่รักฉันจะรักก็ไม่สนฉัน และคิดถึงเธอในตอนเช้าเธอได้รับมันใช่ไหมอยากจะพูดอะไรในใจมากมายพูดกับเธอ
เพิ่งรู้เพิ่งตาสว่าง
อะไร แม้ไม่มีต้นไม้ยังเดินต่อไป แต่เธอก็ทำให้ฉันชื่นช่ำหัวใจแม้โลกเปลี่ยนไป ทุกวัน
วันนี้จะมาเวล Archer นะครับทุกคน เนื่องจากเราต้องการโจมตีระยะไกลนะ ตี รอ เพราะว่าตัวนั้นมันของดีกว่าเนอะ หรือว่าสะดวกแบบนี้ อืม
เป็นของที่ฉันรักใจ เก็บไว้ เก็บไว้เธอผู้เดียว
น้องคุณแม่นี่ไง นี่ไง น้องคุณแม่
และคิดถึงเธอในตอนเช้าเธอได้รับมันใช่ไหมอยากจะพูดอะไรในใจมากมายพูดกับเธอ คน
ฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไง ที่หยุดตัวเองทำไม
นี้นี่คือฉัน ชอบเธอแล้วใช่ไหม และคิดถึงเธอในตอนเช้าเธอได้รับมัน
อู้ดีใจเหลือเกินที่ไม่บังเอิญหรือว่าฝันไป ความใจสลายเพราะได้เจอได้ที่คู่ควร
ฉันน่ารักไปไหนไม่เคยมองเธอน่ารักแบบนี้นี่คือฉัน ชอบเธอแล้วใช่ไหม
บอกให้รู้ เมื่อใดที่หนูต้องการไอ้โทรมาได้เสมอเมื่อหนูน่ะต้องการ และจะให้ทำยังไง
ไอดีมาแล้วนะครับ
ฉันก้าวเดินขึ้นไป
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
และหาที่ไหน
แชร์ stream แป๊บนะ
จะมี
ไหน ไหนค่ะ อ๋อมันมีมันมีต่อกันค่ะ รู้ได้ไงคะ อ๋อโอเคค่ะพี่ ผมเวลจะใกล้เราแล้วทุกคนเดี๋ยวผมไปบอกน้องโบจีก่อนนะว่าเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปลงกิจกรรมแล้ว แต่พรุ่งนี้น่าจะไปเล่นกิจกรรมด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ
ฉันเพิ่งได้รู้จักทำให้ใจฉันเต้นไม่ถูกเริ่มจากการที่เธอมองตาก็ยังไม่น่าจะใช่ หรืออาจเป็นตอนที่เธอ
กลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแต่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
ดีสองเรา You will be my love เก็บความรู้สึกไว้สักวันก็คงได้บอกแล้วแค่เพียงได้เห็นคุณ
ไม่ซื้อดาบใหม่มา
ไว้ทุกทีใจไม่ค่อยดี คุณน่ารักไปแค่คุณ
และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอสักวันมันก็ยังไม่พอแค่อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never had that
เขาเรียกหนูน่ารักอะชอบอะเขาเรียกว่าน้อนไปไหน น่ารักปะทุกคน ทำไมทุกคนเงียบวะในทีเอสอะฮัลโหล ฟาร์มตัวไหน
ฉันข้างเธอฉันยังรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้อง
ไม่มันโตสามหมดมันเป็นสามขีดนั้นขีดนี้
ไม่ number one lady
อ๋อ
จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ
ฉันจะรักไม่สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ โอ้แค่อย่าลำบากแค่ใจฉันเลย
มาเติมให้มีความหมายเต็มหัวใจ และเธอก็ทำให้ฉัน
อุ้ยลืมเอาเข้าห้องน้ำออกปึ๊บ
บันเทิงกว่าสิ่งไหนๆ That before แค่อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกกับฉันได้ไหมเธอ
เย็ด
ฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันน่ะรักเธอมาตั้งนาน และไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเขากันไม่อยาก
And I feel oh when you with me มันช่างพอดี When you with me And I feel oh
ถึงใจเธอ
โอเค
มันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน
โอเค ตอนนี้อ่ะอัปเดตให้ยืนเข้าประตูมาแล้วไม่เห็นอะไร
ยังไม่น่าจะใช่ หรืออาจเป็นตอนที่เธอยิ้มมา
อ่า
จะน่ารักไปไหนไม่
เขาบอกให้หนูสมัครอะไรไม่รู้
เธอน่ารักแบบไหม
เป็นไรอ่ะ พี่จอยบอกกินผัดไทยใส่พริกไทยงงเลยทีนะ
ไม่รู้ว่าเธอฉันคิดไปเกินกว่านี้
ปลายเดือน
แต่คงจะมีเวลาดีๆสอง
เอาแล้วไม่ไม่บอก
You will be my love baby
อ๋อ
บางคนผ่านมา เขาขึ้นและเดินขยับจนตีเกือบชิดหน้าต่าง เวลานี้ก็มีเพียงเราที่
ปิดฝาหม้อข้าวเมื่อวานอ่ะ อากบอย่าลืมเด้อเดี๋ยวหนูเข้าไปขี้ ครับ ขอบคุณครับ อะไรวะพี่ โดนกันทั้งกลุ่ม โดนกันทุกคนบอกให้เนี่ยหวัดดีพี่จอย ยิ่งไอเฮียออยเนี่ยนะพูดเงี้ยเออไอพีมก็พูดเงี้ย มันไว้ใจไม่ได้
เป็นได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า You will be
สวัสดีนะคะพี่พี่วันนี้ลิงไม่ได้เปิดกล้องนะ มาช่วยกันเวลหน่อยนะเพื่อนๆนะ เราเก็บของมาเยอะเลยนะ
เธอไม่ใช่เจ้าหญิงใน
ไม่ส
เป็นน้ำฉันก็รักถ้าเธอรักฉันจะมาเธอไว้ด้วยใจ ถ้าเธอจะหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไป
ที่สองมันคือใคร ไม่หมายหมายหมายถึงก่อนหน้านี้ไงเซิร์ฟที่แล้วอ่ะ เอ้ย กี่โมงอะ
และคงจะมีเวลาดี
ไม่ขนาดไอพีอ่ะ เกมเขายังบอกว่าของหล่นหายแบบไม่มีใครเก็บครับไม่ไม่รู้ไม่มีใครเก็บไปอ๋อบ้านหนองแวงค่ะ มหาสารคามค่ะ ตำบลแวงน่านครับ
ไม่เคยมีใครเลย
พี่โฟนพี่ไปจ้องจะได้พาพีทเวลไปด้วย
มีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม
อ้อทางตัน
จะกี่ชีวิตและลมหาย
พริกไทย พี่จอยจะรั่ว เดี๋ยวลองไหมลองโมหนึ่งแมปไหมโอเคโอเค เฮ้ยแล้วผมโดนฆ่าไอ้สัตว์เอ้ยโดนล่าหัวกะโหลกชิบหาย มาเยอะเลย ขอบคุณทุกคนมากครับเข้าเมืองเนี่ยเหรอ เข้าเมืองแล้วทะลุโผล่ไปเหรอ
ที่ฉันเพิ่งได้รู้จักทำให้ใจฉันเต้นไม่
มันไปทะลุตรงไหนอะคะ
จะไม่เหมือนใคร ให้กอดฉันไว้ทุกๆคืนทำให้อุ่นใจไม่ยามนอนหรือว่ายามตื่นอยู่ My number one lady
อืม
และคิดถึงเธอในตอนเช้าเธอได้รับมันใช่
มันน่าจะไป drop เยอะใน map นั้นเปล่า
อะไรในใจมากมาย
หนูไม่แน่ใจนะ
สั่นทั้งใจ คลั่งรักคนจนไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุก
แบบ
ได้อย่างนี้
เออ
ที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า
ว่าแต่ผู้สา
พี่คิวถามหา
วบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารัก
ถามว่ามาไหม ฮะ
บอกอายมา
พูดอะไรวะน่ะ เอา
แค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้
เอาจะเก็บของเก็บไม่ได้ไม่เป็นไรย้อนกลับ
ที่ฉันรอ
เหรอ
เส้นผมมันผิวสวย
โอ้ยน้ำมูก
บางก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้น และเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูก
ทำไมอะ อ๋อโอเค
ถ้าเราได้รักกัน ไม่อยาก
มาไงเรียบร้อย
จะน่ารักสักวันจะได้ไหม
เอาหวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ตรงกับวัน stream เฉยก็เลยต้องรีบไปแล้วก็รีบกลับแต่ กลับมาแล้วคือมีคิวขึ้นที่อื่นแล้วแบบกลัวมันจะดึกก็เลยเออไม่เป็นไร
Oh, I love you
ชอตแมน
Oh love you so six in the morning ไม่ต้อง
เนี่ย
นอน เล่นไปด้วยกันก่อน
เคยเห็นกันพี่เอเล่นคนละฝั่งมั้ง
อย่างปากดีเหมือนกันว่าอะไร เอาไปเลยนะอย่าให้เสียผู้ใหญ่แค่พูดนะตัวเองห้ามเถียงถ้าเธอเข้าใจ
หมายถึงรอบที่เพื่อนเราไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เจ้าชู้ ว่าแต่
อ๋อ กูจะบอกว่าเมื่อกี้พี่เก่งเข้ามาด้วย ก้อยไม่อยู่
เมื่อใดที่หนูต้องการอายโทรมา
ใช่ใช่
ไม่ถูกอยากได้เธอมาเป็นมาบัวเพียงสบตาเธอเวลาแค่ไม่นานโตมามาแค่แป๊บเดียวแต่ก็ยังทำให้ใจฉันหวั่นไหว
โอ้นี่ไงโอเค
เธอจากการที่เธอมองตา
ฮะ
กัน ถ้าไม่เร็วไปนะอีกสักพักก็จะรักอยากจะรู้จักใจดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ
สี่ทุ่มมิ้นติดโรงไฟฟ้าอีกเซิร์ฟนึงอะสิ
ลอยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รู้
ไปซื้อ
นะเธอแค่อยากให้เธอเข้าใจฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมเอาใจมันรัก
อารมณ์สุดท้าย เราจะไปพร้อมๆกัน
ทำใจฉันวุ่นวาย ให้ถึงพรุ่งนี้เลยได้ไหม ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว